สวัสดีครับนี่คือสูตรที่กินคอลลาเจนให้เห็นผลที่สุดนะครับการกินคอลลาเจนที่ดีนะครับต้องกินกับวิตามินซีที่มากพอนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะแถมฟรีไปเลยนะใครที่ซื้อเซตนี้นะครับกับนี่เลยครับอามาโดเบนซีวิตามินซีเม็ดฟูจากซัมซุงเกาหลีนะครับซึ่งมีโลโก้เนี่ยซัมซุงแมรินอันนินชลางกาหลีนะฮะการันตีอยู่ด้วยนะครับก็เหมือนเวลาเราไปซื้อโสมกล่องสีแดงกล่องสีทองกล่องสีเงินที่ประเทศเกาหลีก่อนออกจากประเทศเขาเนี่ยนะครับก็จะมีโลโก้นี้การันตีอยู่ซึ่งงออาามมมโโโดดกกก็ไไ้้้ลลลนนีีะครรับบแถฟปเย3่2,070ท กินได้3เดือนนะครับสวันกินทีก็พอนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยแก้วนี้เราชงคอลลาเจนเข้าไปแล้วนะครับก็จะใสเป็นน้ำเปล่าแบบนี้เลยนะฮะอ่านี่ชงไปแล้วชงไปแล้วนะครับแต่ว่าสูตรที่จะให้ทุกคนกินเนี่ยเพื่อทําให้ผิวเนี่ยนะครับรู้สึกขาวด้วยนะฮะรู้สึกกระจ่างใสด้วยนะครับก็นี่เลยครับปูวิตามินซีแน่นๆเข้าไปเลยนะฮะสูตรนี้เนี่ยรับรองว่ากินแล้วนะครับเพื่อนต้องทักเลยว่าเฮ้ยไปทําอะไรมานะครับบางคนที่ถึงขั้นทักว่าไปฉีดผิวหรือเปล่านะครับแต่ว่านี้ต้องบอกว่า เป็นสูตรลับเฉพาะของชาวเน็ตนะครับก็คือกินคอลลาเจนแต่อันนี้เป็นคอลลาเจนไททูด้วยก็บำรุงถึงกระดูกด้วยนะครับแล้วก็หลายๆอย่างนะฮะแต่ว่าพอกินกับวิตามินซีแบบนี้นะครับรับรองว่าช่วยเรื่องผิวด้วยนะฮะก็อนจัดเลยแล้วกันนะวันนี้ต้องบอกว่าคอลลาเจนต้องกินแล้วนะครับซื้อ2กระป๋องใหญ่แถม2กระป๋องใหญ่นะครับในราคาเพียง2990บาทนะครับแล้วก็อย่าลืมครับถ้าคลิปนี้ยังไม่ลบแถมฟรีวิตามินซีเม็ดฟูจากเกาหลีไปเลย3ากล่องเอาไปกินสูตรพิเศษแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะซ เคยซื้อนะครับนี่เลยนะฮะก็จริงๆช้อนจะแต่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่ากระป๋องนี้ผมแกะกินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นถุงแน่นๆนีเลยหลายคนบอกเอ้ยใหญ่กระป๋องหรือเปล่านี่นะครับนี่นี่ขนาดว่ากินไปหน่อยงแล้วนะฮะถุงแน่นแบบอ้วนเลยนะครับเต็มเต็มแน่นเลยนะครับก็สามารถเทใส่กระป๋องได้เลยนะฮะแต่ก็ไม่แนะนํานะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ยอันนี้เป็นถุงชนิดซิปล็อกนะครับคือกินไม่หมดก,ก็ปิดเอาไว้แล้วก็มีตัวกันชื้นอยู่ข้างในเนี่ยนะครับก็ตักแบบนี้นะครับวลาช้อนวลาช้อนได้เลยนะฮะอ้าวนี่เสร็จแล้วนะครับสูตรลับเฉพาะสําหรับคนอยากผิวใสกระจ่างใสถ่ายรูปไม่ต้องใช้แอปแล้วก็รู้สึกว่าหน้าลอยกว่าเพื่อนขึ้นกล้องนะครับสูตรนี้เลยนะครับเพื่อบํารุงผิวทุกคนแล้วก็ บำรุงกระดูกด้วยคอลลาเจนไท์2อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะถามว่าทำไมาถึงกล้าพูดอันดับหนึ่งของประเทศไทยนี่ครับได้รางวัลมานี่อวดหน่อยนะครับน้ำปวันแบรนด์ไทยแลนด์นะครับนึกถึงคอลลาเจนนึกถึงยี่ห้อหลไคนไทยทั้งประเทศต่อมาว่าอามาโดนะครับเลยได้แบรนด์นี้มานะฮะย้ำเลยนะครับนี่คือโปรโมชั่นซื้อ2กระป๋องใหญ่แถม2กระป๋องใหญ่กินได้8เดือนหรือใครเล่นการเห็นผลกินวันละ2ช้อนก็ทานได้ถึง4เดือนหารกับเพื่อนก็ได้นะครับแต่ว่าโปรนี้พิเศษสุดๆคือแถมวิตามินซีเม็ดฟูด้วยนะครับ มาไซื้อวิตามินซีวิตามิน C เนี่ยแยกนะฮะเราแถมให้ฟรีไปเลยนะครับจะส่งฟรีนะอินบ็อกมานะครับสวัสดีครับ